Good job, man, guys. So spooky, guys.
ขึ้นแต่ว่ามันไม่จำเป็นต้องติ๊กก็ได้นะครับเพราะมันไม่เห็นความแตกต่างเลยนะครับผมแต่ว่าใครที่คอมแรงก็ติ๊กไปเถอะ ถ้าเราตั้งค่าอะไรเสร็จแล้วนะครับเราสามารถกด Save Preset ไว้ได้นะครับโดยการกดตรงนี้นะครับผม Save Preset นะฮะเราอาจจะตั้งไว้ว่า test หรือว่าอะไรก็ได้นะครับผมเราก็กด save ไปนะครับแล้วมันก็จะมาอยู่ที่ตรงนี้ของเรานะครับผมซึ่งเราสามารถเลือกใช้ได้เลยเพราะมันจะอยู่บนๆเนาะโอเคนะครับหลังจากนั้นนะครับผมเราก็กด export เลยนะครับมันก็จะทำการ export ให้เรานั่นเองนะครับผมเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับผมก็หวังว่าเพื่อนๆ
นอนเลย เนี่ย เดินช้าขนาดเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว
กุญแจสีเขียวไว้ไหนอะ